งานประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับทุกๆปีที่ผ่านมา ซึ่งพบว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มักจะพบปัญหาสภาพการจราจรติดขัดและอุบัติเหตุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงการเดินทางกลับจากการชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค เนื่องจากประชาชนและนักท่องเที่ยวมักจะเดินทางออกจากจุดชมบั้งไฟพญานาคในช่วงเวลาเดียวกัน ทำให้เกิดการจราจรติดขัด ประกอบกับช่องทางการเดินรถมีเพียงสองช่องทางเท่านั้น ซึ่งจะทำให้เกิดการจราจรติดขัดเป็นอย่างมาก สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย ได้จัดให้มีการประชุมแบบบูรณาการร่วมกับทางเทศบาล ท้องถิ่น มูลนิธิ ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานการประชุม ตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย ได้เสนอให้มีการจัดกิจกรรมแบบเหลื่อมเวลา จุดประสงค์ เพื่อดึงให้ประชาชนอยู่ร่วมชมประเพณีออกพรรษาที่อำเภอโพนวิสัย เพื่อให้ประชาชนที่ชมบั้งไฟณจุดอำเภอรัตนวาปีได้เดินทางกลับไปก่อน เพื่อลดปริมาณผู้ใช้รถในช่วงเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังเสนอให้มีการเปิดช่องทางพิเศษสำหรับการเดินรถก็คือ Reversible Lane เปิดเป็น สาม ช่องทางการจราจร ประกอบกับการวางกำลังข้าราชการตำรวจตลอดเส้นทาง ตั้งแต่อำเภอเมือง อำเภอโพนพิสัย และอำเภอรัตนวาปี นอกจากนี้ตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย ยังได้จัดให้มีการประชุมย่อย มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ ทั้งกล้อง ซี ซี ที วี ติดตั้งบริเวณแยกที่มีการจราจรคับคั่ง รวมถึงการใช้อากาศยานไร้คนขับ หรือโดรน เพื่อให้ได้ภาพมุมมองแบบ Bird Eye View ช่วยในการบริหารการจราจรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยการควบคุมสั่งการมอนิเตอร์ด้วยรถ mobile ซี ซี ที วี ติดตั้งและประจำที่ศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าที่สี่แยกทุ่งธาตุ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย อีกทั้งเป็นการสั่งการแบบ One Man Commander เพื่อให้มีเอกภาพในการบริหารจัดการและสั่งการการจราจรอย่างเด็ดขาด เนื่องด้วยปีนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนายังคงแพร่ระบาดอยู่ แต่ก็มีประชาชนจำนวนไม่น้อยที่ใช้ยานพาหนะเป็นจำนวนมากในการเดินทางมาร่วมชมประเพณีออกพรรษาและรับชมบั้งไฟพญานาค ผลการปฏิบัติการจราจรขาไปสภาพการจราจรคล่องตัวเคลื่อนตัวได้สะดวก ขากลับการจราจรเริ่มหนาแน่นมากขึ้นในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาเนื่องจากประชาชนเริ่มเดินทางกลับจากอำเภอรัตนวาปี แต่ด้วยการบริหารจัดการแบบ One Man Commander สามารถคลี่คลายการจราจรและบริหารการจราจรให้สามารถเคลื่อนตัวได้สะดวกเมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ซึ่งถือว่ารวดเร็วกว่าปกติถึง สาม ชั่วโมง ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่จัดงาน นับเป็นมิติใหม่ของการบริหารการจัดการจราจร งานประเพณีออกพรรษา และบั้งไฟพญานาคโลกของจังหวัดหนองคาย ซึ่งตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในทุกๆปี